กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า เสนอรายการ พระเมตตาสู่ปวงประชา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการพระเมตตาสู่ปวงประชา ที่นำตัวอย่างผลสำเร็จโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มานำเสนอสู่สายตาคุณผู้ชม ภายใต้การอำนวยการของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะ แม้จะต้องเดินทางลัดเลาะหุบเขาด้วยทาง หนึ่งร้อย กว่าโค้งจากจังหวัดยะลา แต่อำเภอเบตงก็ยังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก วันนี้เราจะนำคุณผู้ชมไปเยือนอุทยานดอกไม้เมืองหนาวแห่งเดียวในจังหวัดภาคใต้ ที่เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความทรงจำของบรรพชนรุ่นหลัง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
ความงดงามของไม้ดอกนานาพันธุ์ที่ถูกบรรจงปลูกเป็นทิวแถวบานสะพรั่งอยู่ทั่วเนินเขาที่ห้อมล้อมด้วยหุบเขาสูงในสภาพภูมิอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าพื้นที่อื่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่คอยเชื้อเชิญผู้มาเยือนจากต่างแดน ว่านหัวหยวนแปลเป็นไทยได้ว่าสวนหมื่นบุผาเป็นอักษรจีนพระราชทานนามอันเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการศึกษาการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวบนพื้นที่ระดับสูงจากระดับน้ำทะเลและขยายผลสู่เกษตรกรข้างเคียงที่มีความสนใจเพื่อเป็นอาชีพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นพระผู้ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พระสงฆ์นิกรอันนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติ ครั้งเสด็จพระราชดำเนินเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงานทดลองปลูกไม้ดอกไม้ประดับบริเวณศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสในการนี้ได้มีพระราชดำริแก่เจ้าหน้าที่ที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จให้ดำเนินการศึกษาทดสอบการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวบนพื้นที่มีระดับสูงของจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเนื่องจากมีอากาศเย็นและเหมาะสมกับการปลูกไม้ดอกไม้ประดับผลผลิตที่ได้น่าจะมีคุณภาพดีทัดเทียมและแข่งขันกับต่างประเทศได้ ควรจะมีการทดลองปลูกไม้ดอกในระยะแรกโดยทดลองดูว่าพันธุ์ไม้ดอกอะไรปลูกได้บ้างเมื่อได้ผลแล้วจึงนำไปแนะนำให้ชาวบ้านปลูกต่อไป ด้วยสภาพพื้นที่บ้านปิยมิตรสองหมู่สองตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลามีภูมิอากาศและธรรมชาติใกล้เคียงกับแหล่งผลิตไม้ดอกของประเทศมาเลเซีย ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยะลา สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตร เขตที่ แปด กรมวิชาการเกษตร จึงได้สนองพระราชดำริ ทำการพัฒนาทดสอบการปลูกไม้ดอกในพื้นที่ โดยทดสอบชนิดไม้ดอกเมืองหนาว ภายใต้โรงเรือนพลาสติกใส พบว่าเบญจมาศ ลิลลี่ หน้าวัว เยอบิรา ให้ผลผลิตดอกได้ดี ตรงกับที่ตลาดต้องการ นอกจากนี้ยังได้จัดทำแปลงในสภาพกลางแจ้ง พบว่ามีไม้ดอกหลายชนิดเจริญเติบโตได้ดี ต่อมาศูนย์วิจัยพืชสวนยะลา กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เข้ามาดำเนินการต่อจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยะลา โดยเข้ามาช่วยให้คำแนะนำและติดตามผลแก่เกษตรกร พร้อมทั้งสนับสนุนองค์ความรู้ด้านไม้ดอกชนิดใหม่ๆ อาทิ การส่งเสริมการปลูกดอกหน้าวัว ซึ่งเป็นสกุลของพืชในวงบอน ที่กำลังเป็นไม้ดอกเศรษฐกิจสำคัญ นิยมและแพร่หลายในประเทศและส่งออก เพราะเป็นไม้ดอกที่มีหลากสีสันและหลายสายพันธุ์ สามารถปลูกในกระถางเป็นไม้ประดับได้ตลอดทั้งปี เสริมรายได้ของกลุ่มเกษตรกรในช่วงฤดูฝน รวมถึงช่วงราคายางตกต่ำ
เป็นนักวิชาการเกษตรปฏิบัติการนะครับได้รับมอบหมายในการดูแลโครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับศูนย์วิจัยพืชสวนยะลานะครับ ซึ่งได้รับ ต่อมาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยะลานะครับ ปัจจุบันนะครับได้มีการขยายผลการผลิตดอกเบญจมาศและแกดิโอลัสในเชิงการค้าในพื้นที่เกษตรกรนะครับ โดยให้ความรู้แก่เกษตรกรอบรมวิธีการปฏิบัติจัดการศึกษาดูงานในแปลงต้นแบบต่างๆนะครับแล้วก็นำนำไปสู่การปฏิบัติจริงที่มีคุณภาพนะครับ จริงๆแนวโน้มหน้าวัวตลาดต้องการในปริมาณที่มากเพราะว่าหนึ่งเบตงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีชายแดนติดกับมาเลเซียสามารถส่งออกได้ง่ายนะครับก็ สามารถเอาไปจัดนิทรรศการต่างๆงานต่างๆคือมีมีความต้องการสูงเนื่องจากสามารถ อายุการปักใจกันที่ยาวนานนะครับก็ นิยมนำไป จัดสถานที่ต่างๆตกแต่งหรือว่าในรูปแบบไม้กระถางที่นอกจากเป็นไม้ตัดดอกนะครับก็ นิยมเอาไปเป็นของขวัญเหมือนกันนะครับปัจจุบันเกษตรกรนะครับมีการปลูกและการส่งออกนะครับราวห้าสิบไร่ในพื้นที่ประมาณสิบห้าไร่นะครับ โดยมีไม้ดอกกว่าสี่สิบสายพันธุ์นะครับ คิดเป็นรายได้ต่อเดือนนะครับก็ประมาณ สี่แสน บาทหรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อคนต่อปีนะครับ
จากการสนองพระราชดำริ ถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรเกิดทักษะด้านการผลิต ขยายพันธุ์ และการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตไม้ดอกไม้ประดับเพื่อการค้าอย่างต่อเนื่องแล้ว ยังได้ทำให้ไม้ดอกจากโครงการเป็นที่ต้องการของตลาด สามารถส่งขายไปยังตลาดอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ตลาดอำเภอเบตง และตลาดอำเภอเมืองจังหวัดยะลา การพัฒนาไม้ดอกเมืองหนาวในพื้นที่ตำบลตะเนาะแมเราะนับว่ามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของพื้นที่เป็นอย่างยิ่ง นอกจากเป็นการสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วยังสร้างอาชีพใหม่ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่และยังช่วยลดการสูญเสียเงินตราที่ต้องนำเข้าไม้ดอกจากต่างประเทศ
ปี สองห้าห้าสาม นะพวกเราที่สวน มันบุผานี้ได้รับเสด็จที่พระองค์ท่านมาเยี่ยมชมใน โครงการครับ ก็ช่วงนั้นก็พอดีพวกเราที่นี่ที่สวนดอกไม้เมืองหนาวนี้ก็ผลิตดอกไม้ได้สำเร็จแล้วแล้วก็ ช่วงนั้นก็กำลังพัฒนาท่องท่องเที่ยว ให้คนมาเข้าชมได้พวกเราก็ได้รับเสด็จที่พระองค์ท่านมาเยี่ยมชมในสวนพวกเราก็ขอหน่วยงานที่ ของของหลวงเนาะที่สวนบ้านไร่เนาะก็มาช่วยเหลือพวกเราทำให้โครงการเราได้พัฒนาที่ไม้กระถางแล้วก็ทำให้ดอกไม้หลายอย่างดอกไม้ทุกอย่าง ให้นักท่องเที่ยวได้ มาชมถือโอกาสที่ดีแล้วพวกเราก็ ก็ขอขอบคุณพระองค์ท่าน ได้ให้พวกเราเป็นที่อม ความรู้กับที่ทำดอกไม้หลายอย่างได้เนาะ อันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ภายหลังโครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งในอำเภอเบตงและชาวมาเลเซีย ปัจจุบันโครงการได้พัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศในพื้นที่ สามสิบห้า ไร่ พร้อมสร้างบ้านพัก มีการประกอบอาหารจีนเลิศรสไว้รองรับนักท่องเที่ยว โดยเป็นการลงทุนของกลุ่มเกษตรกร และส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดยะลาทำให้เกษตรกรมีรายได้จากการท่องเที่ยวเข้ามาอีกทางหนึ่ง
ช่วงนี้เราก็เปิดแล้วนะเพราะไม่ไม่กี่เดือนเองจริงๆเราเปิดมาแล้วหวังว่านี่แหละเราเปิดแล้วใช่ไหมก็ได้รับคนท่องเที่ยวที่มาจากมาเลมาจากไทยมาจากสิงคโปร์ตอนนี้ก็มีฝรั่งเข้ามาแล้วนะอ๋อ ไม่เยอะแต่ว่าก็เริ่มเริ่มมาแล้ว
อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะในประเทศไทยเราอะนะคะที่มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายนะคะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปต่างประเทศอยากให้ ประชาชนนะคะคนไทยทุกๆท่านนะคะอยากให้มาเที่ยวที่สุดแดนใต้ก็คือเมืองเบตงเป็นเมืองที่สวยงามนะคะที่หนึ่งในในจังหวัด ยะลาก็คือที่หนึ่งก็คือเบตงอยากให้คิดถึงที่นี่นะคะสวนพฤกษาแล้วก็ทะเลหมอกนะคะแล้วก็บ่อน้ำร้อนที่เบตงนะคะ
จากหมู่บ้านผู้เข้าร่วมพัฒนาชาติไทยที่มีความอดทน ขยัน และมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองเมื่อครั้งอดีต ปัจจุบันหมู่บ้านปิยมิตรยังเป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำให้กับบรรพชนรุ่นหลังที่อาศัยอยู่ณที่นี้ ได้สืบสานโครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นการสร้างโอกาสให้กับราษฎรหมู่บ้านปิยมิตรได้มีทางเลือกในการประกอบอาชีพ และมีรายได้เพิ่มมากขึ้น อันส่งผลถึงความมั่นคงของภูมิภาคได้อย่างยั่งยืน
โครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นการส่งเสริมการดำรงชีวิต โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเสริมสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนและท้องถิ่นค่ะ ที่สำคัญยังเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันรอบด้าน ทั้งทางสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่นำสิ่งดีๆมามอบให้กับพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณผู้ชมที่พลาดการรับชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ห้า ดอท เน็ต ค่ะ ครั้งหน้าจากอำเภอเบตง เราจะไปลัดทิวเขาและสันเขื่อนบางลางค่ะ เพื่อไปชื่นชมความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ และสัตว์ป่าในสวนป่าพระนามาภิไธยภาคใต้ ป่าฮาลาบาลากันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร